ถามตอบเลยแล้วกันล่าสุดเนี่ยเท่าไหร่แล้วเท่าไหร่แล้ว
ร้อยแปดสิบล้าน
ร้อยแปดแล้วใช่และที่สำคัญเนี่ยระยะเวลาคือแบบว่า
ร้อยแปดสิบเจ็ดอ๋อ
ยังแบบว่าแทบจะไม่สัปดาห์เลยนะคือแบบว่ากระแสตอบรับดีมากมากเลยนะฮะเป็นที่น่าปลื้มใจในวงการภาพยนตร์ไทยรู้สึกความอย่างไรบ้างครับในส่วนของการตอบรับที่ดีขนาดนี้ครับ
อ๋อ ใช่ฮะใช่ ครับ ก็ ก็สำหรับผมเองผมก็ ค่อนข้างที่จะดีใจมากเพราะว่า เอ่อเราก็ เป็นคนที่ดูหนังอยู่แล้วแล้วช่วงนี้สถานการณ์ต่างๆก็ไม่ค่อยดีโควิดหรือว่าเอ่อคนดูหนังก็น้อยลงอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วเราก็หวังว่าเออคนจะมาดูหนังเยอะๆไหมอะไรอย่างเงี้ยก็ค่อนข้างกังวลตอนแรกแต่พอผลลัพธ์ออกมาก็คือคนดูแล้วชอบมากอะไรเงี้ยครับก็บอกต่อๆกันไป
ครับผม ครับ
เอ่อผมเห็นโรงภาพยนตร์ที่คนมาดูแล้วเต็ม ทั้งสี่วันอะไรเงี้ยครับก็เลยรู้สึกว่า อ่าดีใจที่ได้มาอยู่ในหนังเรื่องนี้
ครับผม
ได้ได้แสดงผลงานออกมาให้คนดูแล้วเขาเออมีความสุขหัวเราะไปกับตัวละครแล้วก็ในเนื้อเรื่องอะไรเงี้ยครับก็รู้สึกดีใจแล้วก็ภูมิใจภูมิใจที่ได้ทำงานออกมา ให้คนได้แฟนๆได้เห็นกันเลยครับนะฮะก็ก็ดีใจและภูมิใจมากครับ
ครับ ครับผมต้องบอกเลยผม confirm ฮะ